ด้านหน้าโปรไฟล์ปักหมุดไว้ให้แล้วเข้าได้เฉพาะหน้าไลฟ์สด ย้ำแล้วย้ำอีกนะ ฮานอยมั่นเจ็ดค่ะอ่ะ
ก็ยังจำทุกเรื่องราวของเจ้า
ตลอด
ตลอดมา
ทั้งที่อายก็เลิกกันมาตั้งนานเขาอยู่คนละส่วนของโลกมาตั้งนาน ดูดเร็วมากเร็วไหม
ทุกวัน
สอเสือหนึ่งนะ
มันยังว่า
แผ่นทองท้าวเวสสุวรรณนะคะ เคลือบให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เอาไว้ในกระเป๋าตังค์ได้ แล้วก็เอาไว้หลังเคสโทรศัพท์ได้สวยนะคะ แผ่นทองท้าวเวสสุวรรณปกติราคา เก้าสิบเก้า บาท วันนี้หนูให้นะ เจ็ดสิบเก้า บาท และส่งฟรีแถมธูปให้นะคะ รหัสสอเสือหนึ่งค่ะ สวยนะ อย่าเอฟเล่นนะ
แต่เจ้าผู้เดียว
สวย อันนี้ฮานอยฝากด้วยนะ กลุ่มฟรีเข้าได้เลยค่ะด้านหน้าโปรไฟล์ กลุ่มฟรีเข้าได้เลยค่ะด้านหน้าโปรไฟล์
ยังห่วง
ยังอยู่ดี
ยังถามข่าว ย้อนยังหักเจ้าหลาย รอ อ้าย